สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมในรายการ CHN TV หรือ Chowna ที
โอ๊ต
วี ฮะ
เลือดเยอะเหลือเยอะ
อะไรนะ
กูเลือดเหลือเยอะ
เหลืออยู่สามหลอดไอ้เหี้ย
เออมึงอย่า มึงอย่ายิง
จะตายหาแล้วเฮ้ยอย่าเดี๋ยวตาย
อ๋อ
กูว่า part นี้เราควรจะมาสร้างบ้านต่อ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงบ้านกันนะครับสำหรับ part นี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Minecraft Survival หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผม
เฮ้ยไอ้เป๊กมึงต้องสร้างบ้าน
เดี๋ยวผมไปทำแปลง
เรามา
มึงมานี่มึงมานี่มึงมากูมึงมากูไป
ผักก่อน
ไปไปไหน
โอ๊ตสร้างบ้านไปเราไปตกปลากัน
ไอ้เชี่ยลืมลืมกระแป่งน้ำ
ไปเราไปตกปลากันไปโอ๊ตสร้างบ้านไป
เฮ้ยไปไปตกปลาแล้วเอาแป่งน้ำมาให้ด้วยได้ไหมเอ้ยเอาน้ำมาให้ด้วยเลย
กูเอาอาหารมาให้
ปิ้ว
พ่อมึงตาย
กูต้องลงไปตักน้ำอีกแล้ว
มึงตก เชโอ๊ตมาดูกูตกปลา
โอ้ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ปิ้ว
ไอโอ๊ตดูพวกกูตกปลา
เออเอ้ยดีเหมือนกันนะตกอย่างเงี้ยถือว่าโอเคเลยใช้ได้ใช้ได้
ตกตกอย่างนี้เขาเรียกว่าตกเบ็ด
เฮ้ยโอ๊ตทำเก้าอี้ให้หน่อยดิกูจะนั่ง
ทำเก้าอี้เหี้ยอะไรล่ะมีมอสเฟอร์นิเจอร์ไหมไอ้สัส
ตกอย่างนี้เขาเรียกว่าตกเบ็ดนะครับ
เอ้ยเอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไร
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ยอะไร
ปลาไม่ยอมขึ้นตามเบ็ดมา
ไอ้สัส
เอี้ยปลาตกน้ำพอพอพอกูลงกลางละ
ตกอย่างนี้เขาเรียกว่าตกเบ็ดนะครับ
ตกเบ็ดนะครัช
ทำไงจะได้ปลาวะกูทำไม่เป็น
นั่นไงถ้าเกิดมันลงนังจุ๋มเมื่อไหร่ก็ดึงขึ้นมา
ตาดีนะเนี่ย
ตาดี
จมูกดี
โหดี
โอเคทำแค่นี้กันฟาร์มข้าวเรากูปลูกข้าวนะเว้ย
แกให้กูทำฟาร์ม auto หรือไม่สัตว์
เอออย่าเลยตอนนี้ยังยากจนอยู่ไอ้สัตว์
ยังไม่ได้เลยสักตัวสักอัน
วางมากไอ้เหี้ย
เออ ถามว่ามีเหี้ยอะไรไหมไม่มีควยอะไรเลยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอ้ยมันตกปลามันยากจังวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ยปุ๋ยหมดว่ะ
แต่ปลาปักเป้าขึ้นมาดิปลาปักเป้าไปแดกละกายอ่ะ
แดกปุ๊บตายปั๊บไอ้เหี้ยโอ้ยมีขนมปังกินแล้วเว้ยอ๋อคุกกี้กูรู้แล้วทำยังไงใช้เมล็ดโกโก้เว้ย
ไอ้เหี้ย
นึกออก
เดี๋ยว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 กูหมั่นไส้แล้วกูขึ้นเรือไปกลางน้ำดีกว่า
เออขนมปังกินได้สองอันเหี้ย
เอามาเอามาหนึ่งอัน
โอ้โหดีมากเลยอีกรรม
เอามาหนึ่งอัน
เอ้ยเอาเอาทำได้อันเดียวไอ้ห่าหนึ่งอันอะไรล่ะแล้วอ้อยอ่ะอ้อยทำอะไรได้วะ
กูตก
อ้อยอ้อยอ้อยทำไม่ได้วะทำซูก้าได้ซูก้าทำเค้กได้
โอ้โหเยี่ยม
ทำไมกูตกปลาไม่ได้สักทีวะ
คือตอนนี้กูต้องทำไฟละ
บายบาย
ทำไฟ
เฮ้ยเอาเรือมาจากไหน
<laughs> กูไปค้ามาดิ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูกูไม่ไปไกลดีกว่ากูกลับก่อนกูกลับก่อนเดี๋ยวลงทางอีกไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ไฟทำไฟ นะครับผมตอนนี้เรา ได้ฟาร์มเอออะไรวะฟาร์มข้าวเออ ตอนนี้ได้ฟาร์มข้าวแล้ว
กูไม่ตกของแม่งแล้วปลาไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้สักที
ไม่ตกไม่ตกแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ดงไม่แดกแล้วปลา
แดกอะไรแทน แดกเหี้ย
แดกอืม
โอเคครับตอนนี้บ้านเราก็เหมือนจะดูดีอะนะ <laughs> ไอ้สัสจริงๆแล้วไม่เลย โอเคได้ฟาร์มข้าวเรียบร้อยแล้ว นะครับ คือตอนนี้กูก็ยังไม่มีเลือดอยู่ดีกูต้องไปล่าอีอะไรวะอีวัวแต่ว่ากูหาวัวไม่เจอ แค่กูตกมา
กูกลัวหลงทาง
ก็กูบอกว่าตรงที่กูปักเสาไว้อ่ะมึงวิ่งไปดิเต็มเลย
แค่ถ้า ถ้ากูแบบตกพลาดไปนิดนึงนี่คือกูตายเลยนะเหลือสองขีดไอ้เหี้ย ไม่ถึงด้วย
เชื่อกูดิเก็บของใส่
เฮ้ยกู
หลอดครึ่งอ่ะหลอดครึ่งอ่ะโอ้โหจะตายห่าแล้วอ่ะอาหารไม่มี กูละเซ็ง ถ้าเจอ skeleton ดักยิงนี่สงสัยร่วงเลยตรงนั้น
จบ ชีวิตมึงจบครับ
ชีวิตกู ดับสิ้น เฮ้ยเจอดอกกุหลาบ
แกะแม่งก็เสือกไม่มีเนื้อแกะเหี้ยอะไร
เออไอแกะควย
อุ้ย พูดถึงแกะกูเจอแกะดำแกะขาวเต็มเลย
เออแกะโคตรแกะโคตรเยอะเลย
เจอ แม่งให้กูแกะอย่างเดียว
กูเห็นแกะอย่างเยอะ
ไม่ให้กูทำเหี้ยอะไรวัน
ตรงที่มึงปักเสาเนี่ยแกะเต็มเลยไอ้สัส
ตรงนี้กูปักเสานะ
เออแกะเต็ม
เฮ้ยแต่ที่ กูเห็นไอ้นั่นเต็มเลยนะ
เนี่ยแกะโอ้โหแกะทั้งนั้น
หมู
แกะเลย
ๆเฮ้ยกูจะหิวตายว่ะ
เยสกูเวลสิบแล้วไม่ตายหรอกหิวอ่ะลด
เออมันจะเหลืออยู่แค่ครึ่งหลอดอะ
แค่ครึ่ง
ทำไมวัวกับหมูนี่มันหายสูญพันธุ์ไปหมดแล้วเหรอเนี่ย
มึงฆ่ามันเมื่อกี้เนี่ยมันหนีเลย
โอ้แม่งหายหมดเลยเฮียกูทำไง
กูหาตัดตัดใบไม้เอาแอปเปิลก็ได้
อ้าหมูเจ็ดตัว
ไม่มีเฮียอะไรกินละเนี่ย
แล้วทางกลับบ้านมันทางไหนวะเนี่ยโอ้โหอีกแล้วกู
ไอ้สัสลงทางลงทางไงไอ้เหี้ย
เอ้ยใครก็ได้ขึ้นเรือตามกูมาหน่อย
ใช่เหรอตอนนี้กูยังหาอาหารอะไรไม่ได้เลยอะ
ปลาหมึกแดกได้ไหมวะ
แหว โอ้โหเจอแต่แกะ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 
ได้เนื้อหมูมาสิบอันอ่ะ
เฮ้ยจริงไง
จะไม่ให้กูทำไอ้เหี้ยอย่างอื่นเหรอวะ
เคี่ยวโม้เหรอ
มีของกินแล้วเว้ย
แดกดอกไม้แม่งใส่
ไอ้เหี้ยแกะโคตรเยอะเลยว่ะ
เวลสิบเอ็ดแล้ว
กูเวลสามเนี่ย <laughs> ไม่ได้ไปล่าส้นตีนอะไรกับเขาเลย
กูเวลสอง
กูเก่งสุด
อุ้ยเหี้ยตกใจ นึกว่ากูตกรู
กูเยอะ
เลิฟยู
เยอะเยอะเยอะถุยไม่ใช่ละ
<laughs> เอ้ยทางกลับบ้านทางไหนกูจริงนะเนี่ย
เนี่ย มึงอยู่ตรงไหนอะ
กูอยู่ที่เขาเกาะที่กูขึ้นเรือมาใกล้ๆกับเกาะมึงอะ
แล้วกูจะรู้ไหมเกาะไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
วิ่งมาไหนไม่รู้
หลายเกาะเกิน
เฮ้ย ตรงนี้น่าสร้างบ้านดีกว่า
มึงอย่าเพิ่งย้ายเลยตอนเนี้ย เอามีของพร้อมก่อนค่อยย้าย
อืม ตรงนั้นมีไก่ ตรงนั้นมีวัว มีแกะ
ตอนแรกๆมันก็เยอะไงพอเราไปสร้างบ้านแม่งหายหมดเลย
ต้นไม้
มันรู้ว่ามีคนมาอยู่มันเลยไปหมดเลย
มีถ้ำอยู่สองถ้ำ
กูเจอม้า
มีถ้ำอยู่สองถ้ำ
โอ้ยกูจะหิวตายแล้วไอ้เหี้ย
กูไปจับม้าเฮ้ยเจอหมูแล้ว
เฮ้ยเอาเลยหมูหมากาไก่อะเอาให้หมด
หมามึงเจอกูแน่หิวตายมั้ง
อีเยส ดอกไม้ริมบ้าน เออ
เฮ้ยโห
โอเคครับ
เหล็กอยู่ด้านบนเลยอะ ก่อนนี้แม่งดีอะ
ปิดไฟแป๊บ กูรู้ละกูควรทำอะไรดี
กูควรสร้างบ้านใหม่ใช่ไหม
ไม่ใช่กูควรเก็บของแล้วไปกระโดดฆ่าตัวตาย
ไม่หมายถึงกูอะควรสร้างใหม่บ้านใหม่ใช่ไหม
สร้างใหม่ทำเหี้ยอะไร
กูไม่กูหาทางกลับบ้านไม่เจอ
เอาไว้ฟ้องลาก่อน
<laughs>
เฮ้อ กูกูทนมานานละ
เพื่อนกู
กูทนมานานแล้วไอ้สัตว์
คิดสั้น เพื่อนกูคิดสั้น
กูทนแม่งมานานละไม่มีเหี้ยอะไรแดกเลยเอาเปิดกล่องไว้ได้
เนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ยโอ๊ต
แรกอะ
พอมันเป็นงี้แหละพอตายแล้วเกิดมันจะมันจะแหลก
เออเออใช่ใช่ลืมไป
ไปจับม้าดีกว่า
อืม อะไรนะฟ้อง ส่งเหี้ยมาให้กูดูอีก
ตรงเฮียมึงอยู่
ไอ้สัตว์
ไม้ใหม่ด้วยโอ้โห
จริงไง โนยังไม่ขึ้นเลยลูก
ไม่
Take me to your heart
โหส่งรูปไปที่ รู้เรื่องอ่ะ
อะไรวะ
ไก่แม่งก็ไม่ยอมไข่สักที
ไก่ไก่ไข่ เอาเห็นละ เฮ้ยต้นไม้ใหม่เหรอ
อืม
เฮ้ย อยู่ตรงไหนวะ
เช ด
มึงหาทางกลับบ้านได้ยัง
ตรงไหนกูไม่รู้เนี่ย
เออกูเพิ่งเห็นเหมือนกันอะต้นไม้ใหม่
ทางทางทางกลับบ้านอยู่ไหนครับ
เออ <laughs> มึงหาทางกลับบ้านให้เจอกันเลยสัตว์แล้วมึงค่อยคุย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยย้ายไปทีหลัง ตอนนี้มึงต้องหาทางกลับบ้านก่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยก่อนนี้มันอยู่ใกล้ๆนี่หว่า
บอกให้แล้วให้ลง minimap
ก็กูก็ไม่ได้หาเว็บโหลดให้กูดิหนึ่งจุดเจ็ดอะยังไม่มีหรอก
ไม่มีก็คือยังไม่ลงไงศาสตร์
แดกเนื้อม้าแม่ง
กูไม่รู้จะทำอะไรเลยตอนเนี้ยไม่มีเหี้ยอะไรทำเลย
กูเจอแล้ว
ที่ขุดอะไรก็ไม่มียังเราไปขุดหินขุดเหี้ยก็ไม่ได้โอ้
กูเจอเสาแล้วอยู่ปูนเสาอยู่ปูน
ขี้เกียจ เออจึ๊บเออโอเค
อยากย้ายบ้านกันไหมน้อง
นะ เดี๋ยวค่อยย้ายบอกเดี๋ยวค่อยย้าย
ย้ายบ้านไหมน้อง
โอเคมา
ลืมไปกูวิ่งไม่ได้นี่หว่าจะวิ่งโดดข้ามไปนั่นเฉย
ตึงตึงตึง
งั้นกูไปมั่วตัวแล้วกูว่านี่
ตอนนี้กูต้องไปหาวัว ตอนนี้อาหารเต็มอยู่วิ่งได้เว้ย
วัว
ฮิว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 
เอ้ยกูเจอชื่อ เอ้ยกู เจอชื่อคนแล้ว
มันอยู่ไหนอะ
ไหนอะมันหายไปไหนอะ
ตอนนี้กูอยู่ทางทิศตะวันตก
อ้าวเฮียกูเสาหายเสาอยู่ไหน
นี่ไงกูเจอมึงแล้วไอ้โอ๊ตวันอะหันหลังออกมา
อะไรวะ ไปละ ไอ้เหี้ยดูดิ แกะเต็มเลยเห็นนะ เฮ้ยเจอหมูเว้ย ใช่หรือเปล่าวะชมพู เฮ้ยใช่เว้ยใช่เว้ยหมูหมู
กูได้เนื้อไก่มาแปดอันหมูเนื้อหมูสิบแปดอัน
อุ้ยหมูเต็มเลยยู อูดอูด
เฮ้ยเฮียอย่าฆ่าหมดนะเว้ย
ฆ่าหมดแล้วไอ้เหี้ย
ให้มันผสมพันธุ์
อ่ะ
ผสมพันธุ์ที่อะไรไม่ต้องผสมพันธุ์
ให้มันแดกกันเองก่อนดิเฮีย
ไม่มีแครอทจะผสมพันธุ์ยังไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็แดกกันเองอ่ะ
เฮ้ยเจอวัวเว้ย โหหมูวัวมีหมดอ่ะเฮ้ยแม่โอ้โหอาหารกูหมดเลยกูวิ่งไปวิ่งมา
ฉลาด
โอ้ skeleton เกิดแล้วด้วย
ไอ้เหี้ยมืดแล้วด้วย
กูถึงบ้านแล้วเย้
อ้าวแล้วกูมากับไอ้เหี้ยเป็ก ไปเว้ยเป็กกลับบ้านดีกว่า กูว่าต้องเจอเอ้า
ไอโอ๊ตมึงเก็บของให้กูเลยเวน
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วให้ปิด พี วี พี เป็นไงล่ะ
มันปิดยังไงอ่ะ
ไอ้สัตว์ก็เข้าไปที่ Server Property ดิ
เดี๋ยวกูไปหา
โอ้โหแล้วกูจะเดินกลับได้ไหมเนี่ยเจอซอมบงซอมบี้ดัก
โอ้โอ้หลักหลัก
ซอมบี้ดักไม่เท่าไหร่หรอก แต่
กูไปช่วย
แฮ่
skeleton นี่จบเลย
แล้ว กูไปช่วยแล้วโอ๊ต
โหเจอแมงมุมก็ข่วย มึงรีบเดินมาหากูเลย เฮ้ยมึงมึงไม่ต้องเดินมาละกูกำลังจะเดินกลับบ้านอยู่ กูเห็น
ได้ของมาครบไหม
ได้ครบอยู่ แน่เนี่ยกูเห็นชื่อมึงละมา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 อยู่นี่อยู่นี่ข้างๆมึงอะข้างๆมึงข้างหลังอะ นี่นะ กลับบ้าน
ล็อกบ้านล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านล็อกบ้าน
โอเคครับตอนนี้ก็มืดแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะทำการ
กลับแล้ว
จบคลิปนะครับ
ไปนอน เราจะไปนอนพักผ่อนนะครับ
เดินนอนพักผ่อนกันแล้วแล้วก็จบคลิปอีอีกรรม
รู้สึกว่าวันนี้จะเหนื่อยมากครับ
เหนื่อยมากเลย แฟบทั้งวันเลย
อืมแพ้พี่เลย
อ้าวไอสัตว์ด่ากูอะกูโยนของลงลาวาเลย
เอออย่าอย่าขอโทษ
มามามาเอามาเอามีอะไรบ้างวะถ่านเอาไปครึ่งกองพอ เบ็ดตกปลาที่ขุดโอ้โหไอสัตว์อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยมึงอะ
โอ๊ต กูมีของแจก
แป๊บแป๊บเอาของคืนมาก่อน
กูเป็น จี เอ็ม แล้ว
โอ้ยโอ้ย ทรายมึงเนี่ย
ของเยอะ
ของเต็มมึงทิ้งลงลาวามั่งก็ได้นะ
เอ้ยมันแจกของ
<laughs> นี่อีกนี่อีก
เนี่ย เอ้ยอาหารอาหารโอ้โหย กลายเป็นพวกแย่งอาหารแดกอะ
ไอโอ๊ตไอสัตว์
นี่นี่กูก็ได้มาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวกูเผาแบบ
ของกูไอโอ๊ตไอเวท
นี่เผาเลยยี่สิบเก้าอันนะ
ของกูสิบกว่าอันอะนะ หนังวัว
นี่สิบอัน
เฮ้ยเอาเหล็กมาสามอันดิ
หนังวัวอะไร
อุ้ยขอโทษ
หนังวัวเนี่ยเอาไปเอาไปเอาไว้สร้างสมุดเหรอวะหนังวัวเนี่ย
เอาไว้สร้างชุด
เอาไปทำชุด
<laughs> กูว่าแล้ว
เอาสร้างสมุดสร้างสมุดก็ได้ไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้
ทำชุดดีกว่า
สร้างสมุดเดียว สร้างชุดทำไมโอ้โหชุดแม่งไม่มีความโหดเลย
เออดูชุดกูนี่ระดับแล้ว อืม
เมื่ออีสัตว์ได้ว่าโอเคครับเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีคร
นอนก่อนดีนอนก่อนมานอนัก่อน
บ
อ้ายังไม่นอนเลย
ไปละ